Maya TV อวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอ อ่ะพี่มิว
ครับ
พูดถึง Love You So Matcha ก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นมันมายังไงคะพี่มิวค่ะ
ก็จุดเริ่มต้นคือเราอยากให้ตัวมัทฉะเนี่ยครับมันมีความสนุก ก็จะเห็นว่าตัวโทนของเราเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวป๊อปมาก แล้วก็จะเป็นสีชมพู คือสีเขียวเนี่ยมัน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 ถูก represent ด้วยตัวมัทฉะอยู่แล้วแหละ แต่ว่าสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเบอร์รี่ครับผม ก็จะเห็นว่าตัวเมนู signature ของเราเนี่ยมันจะมีการผสมผสานระหว่างเบอร์รี่ต่างๆด้วยครับ แล้วก็นี่มีน้อง signature ด้วย ก็จะเป็นโดนัทที่
อ่า
มาพร้อมเสิร์ฟพร้อมกับตัวมัทฉะเลยครับผมเป็น pure มัทฉะชิมกันได้
ก็คือได้กินเพียวมัทฉะแล้วแถมโดนัทด้วย
แถมโดนัทด้วยน่ารักมากเลยนะดูสิ
อ่าจริงๆเพราะเราเป็นมัทฉะ lover อยู่แล้วไหม
อันนี้แน่นอนเลยคือเป็นคนอินกับญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ
เออ อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ชอบทาน คือก่อนที่จะชอบทานกาแฟ <laughs> ชอบทานมัทฉะก่อน ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้มาทำตรงนี้ปุ๊บก็ช่วงตอน test ครับ
อ่า
มีความสุขมากเลย
ไป test มากี่ร้อยล้านแล้วคะ
ไป test มาคือทั้งของตัวเองด้วยของร้านอื่นด้วยนะครับผม ก็คือตอนช่วง develop เมนูต่างๆเนี่ยก็ไปชิมเองตลอดเลย
อืม
ก็ก็รู้สึกว่าชอบมากๆ ก็ออกมาใน best version ให้ทุกคนได้ชิมกันครับ
อ่าตอนไป test นี่ไปคนเดียวหรือชวนคุณไปด้วย
ไปหลายคนเลยก็ทั้งตุลย์ด้วยแล้วก็เนี่ยมีมีตัวทีมด้วยครับผมเนี่ยก็มีน้อง จี เอ็ม น้องดาวเก่งมากๆแบร์
อ่า
แล้วก็พี่โน้ตมาด้วย
อ่าทำไมถึงลงตัวเป็นมัทฉะตัวนี้พี่มิว
คือตัวตัวมัทฉะเนี่ยเราได้ซัพพลายเออร์จากทางญี่ปุ่นเลยครับ ก็จากชิซูโอกะเลย ก็คุณภาพดีมากๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันครับผม
อ่าแล้วคุณตุลเขาว่าไงคะพอเราซื้อตัวนี้มาช่วยกันชูดไหม
ช่วยกันชูดเลย ก็ happy มากๆ แล้วก็ได้ทีมที่น่ารักมากๆด้วยครับ ช่วย develop กัน คือ อันเนี้ยอ่ะส่วนตัวเลยแล้วกันส่วนตัว
อ่าส่วนตัว
ชอบชอบชีสเค้กมากชีสเค้กมัทฉะเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ลองชิมมากๆเลย ไม่เคยกินชีสเค้กอันไหนอร่อยที่สุดขนาดนี้มาก่อน นี่ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะมาแล้วมาเลย
มาแล้วมาแล้ว พอดี เกิด
มาแล้วเลย
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยไม่เป็นไร
มอไซค์ชน
โอ้โห
ขออภัย
หมด
ขออภัยด้วยจริงๆครับ
เปล่าชนรถเฉยๆชนรถ
ชนรถชนรถตุนขับรถแล้วเขาเขาพุ่งมาเขาพุ่งมาชน
ต้องต้องต้องถามว่ามอไซค์เป็นอะไรไหม <laughs> เพราะเราแข็งแรงกว่า
อันนี้อันนี้จริงหรือเปล่าเอาใครชน
อันนี้จริงๆจริงๆ
ฟาดขอบตะกี้ก็คือบุบยับอยู่ผมถ่ายรูปเคลมประกันอยู่
มอไซค์ชนรถใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ชนรถชนรถอันนี้อัดอยู่เหรอฮะ
ใช่
อันนี้อัดอยู่
สวัสดี
อาจ
เรียบร้อย
ครับ
อยู่แต่แต่ความความน่าสนใจคือคือผมอะขับรถออกมาด้วยกัน
อ่า
ทีเนี้ยผมก็ขับรถผ่านแบบเหมือน feel แบบมีมีมอไซค์เขาเคลียร์กับรถอยู่
อ่า
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวช่วงนี้เหมือนแบบเหมือนพี่ๆมอไซค์อะเขาอาจจะแบบต้องค่อนข้างเร่งรีบไงเหมือนไปเสิร์ฟอาหารให้เราเนอะไปเดลิเวอรี่อาหารให้เราเสร็จปุ๊บเลยไปห้าวิเจออีกคันหนึ่ง
อ่า
กำลัง
กำลังลงมาเคลม
เคลียร์กับมอไซค์อยู่แล้วทำไมหน้าทำไมหน้าคุ้นๆจัง <laughs> นี่ยืนเท้าเอว
ก็คือคนนี้เอง
ขออภัยด้วยครับ
ก็คือคนนี้เอง
เออแต่ไม่ เคลียร์เรียบร้อย
เคลียร์เรียบร้อยครับก็เช็คว่าพี่เขาไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย เรียบร้อย
แต่เราก็บุกเยอะอยู่ครับ แต่ว่ารีบมาก็เลยบอกว่าพี่ครับเดี๋ยวค่อยเทคเคลียร์กันนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อ๋อ ตรงแยก่ไหนคะที่โดนเมื่อกี้
<laughs> วิทยุครับ
อ๋อวิทยุโอเค
ใช่ฮะวิทยุ
ไม่เคยเจอข่าวสดขนาดนี้มาก่อน
สดสุดๆเลยครับผม
ข่าวสดจริงวิ่งเดินเข้ามาเลยอะคือความคือความรู้สึกก็คืออยากอยากฝากถึงพี่ๆมอไซค์แล้วกันครับแบบฝากขับขี่ปลอดภัยหน่อย
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าอย่าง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 ที่เขาโดนก็คืออยู่ๆก็พุ่งออกมาจากแบบข้างทางอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเป็นมอไซค์พุ่งออกมาชนตรงไหน
ตกกระใจมาก
โดนด้านข้างครับ คือเขาก็บอกว่านึกว่าผมจะเบรกแต่ว่าทางผมมันเป็นทางเอกใช่ไหมแต่ของเขามันเหมือนแบบออกมาจากฝั่งที่เป็นออฟฟิศเกาะกลางถนนเงี้ยแล้วก็พุ่งออกมาเลย
อืม อื
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนั้นก็คือถูกกั้นรั้วด้วยนะไม่ให้
ม
ใช่
รถผ่านแล้วเขาก็พุ่ง
มีตำรวจรั้วกั้นรั้วไว้แล้ว
ออกมาเลย
แต่เขาเหมือนแบบมุดรั้วออกมา ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่ะยังตกใจอยู่ไหมตอนนี้นี่ยัง
ก็ยังตกใจอยู่ เดี๋ยวกินชาเขียวน่าจะหายครับ
เออจะได้
กินเลยนะกินเลยนะ
เย็นใจเย็นใจ
อืม
แต่แต่เรียกว่าคือตัวเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ก็ดูนิ้วโซนนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
แต่ตัวเราก็รถเราก็คือ
ตัวเราก็คือของของไหลออกมาข้างหน้าหมดเลย
โอเคแต่เรียกว่าก็คือฟาดเคราะห์แล้วกัน
<laughs> ใช่ครับ
ในวันเปิดร้าน
ใช่กินกินโดนัทปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่มาเปิดร้าน เออเนี่ยเรามี
เออแล้วกินจริงด้วย
ใช่ครับ
เราฟาดคอไปแล้วปังๆ
ฟาดเคราะห์ไปแล้วอ่ะพูดถึงการมาเป็น partner ร่วมกันหน่อยค่ะในธุรกิจ
แล้วแล้วมอไซค์ทะเบียนอะไรเมื่อกี้
เออเออยังไม่ได้ถ่ายไว้อะ
เดี๋ยวก่อนเอารถตุ้นดีกว่าทะเบียนอะไรคะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้สิ
บอกเลยอะฮะ
พูดได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้
มีเลขลงท้ายอะไรไหมคะ
เลขท้ายสี่สองแล้วกัน
เอ
เออเออ
อเลขท้ายสี่สอง
สองสี่สี่สองอะไรบวกกันนะ
อ่ะก็ไม่แน่เนาะไม่แน่อาจจะให้โชคทางบ้านหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
ซึ่งทะเบียนคือสี่สองจบ
โอเค
ครับ
อ่ะพูดถึงการมาเป็น
มัทฉะมัทฉะ
partner ร่วมกันค่ะธุรกิจนี้
ครับก็คือต้องเล่าว่าโปรเจกต์เนี้ยครับ มีเพื่อนที่เป็นทีมเพื่อนๆนะครับ ที่เขาอ่ะคิดว่า เออพอดีรู้จักกับซัพพลายเออร์เป็นไร่ชาเขียวที่ชิซูโอกะ
ใช่
ครับผมทีนี้ก็รู้สึกว่ากระแสมัทฉะกับการดื่มเพื่อสุขภาพ เพราะว่าแบบเรื่อง anti aging ต่างๆ แล้วรวมถึงแบบเรื่องคาเฟอีนที่มันน้อยกว่ากาแฟ แต่ว่าปล่อยยาวกว่าอะไรเงี้ยกำลังมีเทรนด์อะไรเงี้ยครับผมเพื่อนก็เลยบอกว่าเอออยากนำมัทฉะเข้ามาที่ไทย แต่ว่าทำราคาที่ affordable ทำราคาเข้าถึงง่าย แต่ว่า twist หน่อยให้มันแบบไม่น่าเบื่อ เออไม่ใช่
ใช่
traditional มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ต้องพูดตรงๆเลยตัวตัวเมนูเนี้ยแหละที่เป็นตัวเมนูที่กำไรน้อยที่สุดเพราะเราอยากให้ด้วย
ต้นทุนสูง
ใช่ต้นทุนสูงมากครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ทานของที่มีคุณภาพ
อืม
แล้วพร้อมกับตัวคาร์โบไฮเดรตด้วย
ใช่ครับ
อ่าจริงๆแล้วคือมันไม่ถามไม่ได้เนาะลงทุนไปกับธุรกิจนี้เยอะแค่ไหน
ใช่
เออ
ก็ประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าเราเปิดสองร้านพร้อมกันเนอะ
เปิดทั้งสองร้านพร้อมกัน
ก็จะมีเนี่ยที่ทุกคนได้อยู่ตรงนี้ครับที่ตึกแกรมมี่
มีกับ
ก็จะเปิดทั้งตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมง
อ่า
แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าครับอันนั้นก็จะเปิดวันที่สิบแปดนี้ครับผมเวลาเดียวกัน
ที่นี่ทำไมเลือกทำเลนี้อะไร
เอามันมันมันเป็นทำเล prime อยู่แล้วไง
สุดๆเออ
เราก็รู้สึกว่าอยู่อยู่ในโซนที่มีออฟฟิศเยอะ
ครับ
มีแฟนๆได้แวะเวียนกันมาหาศิลปินแต่ละท่านเยอะ แล้วก็มีพี่ๆบนตึกเยอะที่จะคอยอุดหนุนให้เรา
ครับ ใช่ ก็ต้องบอกว่าผมคิดว่าเวลาตอนช่วงบ่ายเนี่ยเวลาหลังเบรกเที่ยงอะครับแต่ละคนก็จะหาคาเฟอีนของตัวเองเพื่อเติมพลังอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยชาเขียวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมรู้สึกว่าคาเฟอีนเนี่ยมันไม่ได้ strike ขึ้นมามันจะรู้สึกแบบไม่แรงแต่ว่ามันอยู่ยาวแล้วก็เออถ้ามาตั้งตรงเนี้ยเวลาเขากลับขึ้นไปทำงานจะได้แบบพกความสดชื่นกลับขึ้นไป
ใช่
อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เพิ่มเติมด้วยตัวมัทฉะเนี่ยมันมี antioxidant นะ
อืมใช่
ก็จะช่วยเรื่องการรักษาเซลล์อยู่แล้วครับผม แล้วก็ช่วยเรื่องตัวหลอดเลือดด้วย แล้วก็เรื่องหัวใจด้วย ใครที่มีปัญหาหัวใจก็สามารถ
อืม ใช่
มา
มาซดมา
ชิมมัทฉะของเรา ได้
Love you so much ได้เลยครับผม
ก็คือคุยกันอยู่ตรงนี้นะแต่ว่ากองเชียร์เยอะมาก
ครับ
เออยังไงคะเพราะว่ายังไงคู่นี้ก็ไม่มีปัญหาหัวใจแน่นอน
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ
ไม่มีครับ
จริง
มีปัญหารถชนวันนี้
อ่ะกลับมาที่กลับมาที่ลงทุนเจ็ดหลักได้ไหมคะ
สงสาร ครับ อะไรนะครับ
เจ็ดหลักได้ไหมคะ
เจ็ดหลักเหรอเจ็ดหลักคือเท่ากี่บาท
มีมีครับ ล้านหลักล้าน
ล้านนะคะ
เจ็ดหลักคือล้านใช่ป่ะหกหลักคือแสนเหรอ
ใช่
หกหลักคือแสน
ใช่หลัก
อ๋อ
เจ็ดหลักคือล้าน
แสนครับ
<laughs> แต่หกหลัก
ก็ได้เนาะ
ไม่ถึงแปด
อ่า
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ไม่
แปด
แปดไม่ถึงแปดครับผม
ถึงไม่ถึงแปดไม่ถึงแปด
อ่าก็คือต่อยอดไปหวังให้มันเป็นธุรกิจระยะยาวไหมคะ
ใช่ก็แน่นอนเนอะเพราะว่าพวกของกินเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนได้ต้องชิมอยู่แล้วแหละในในทุกๆวันครับก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่ง
อืม อืม
option ที่อยากให้ทุกคนได้มาลองครับ
อ่าก็คือร่วมกันทำไป
จริงๆก็อยากขยายสาขาคือคือมองไว้ว่าคือตัวชาเขียวเนี่ยมันอร่อยจริงๆนะอยากให้ทุกคนลองแล้วก็แบบสมมติถ้าติดใจเมนูไหนอะไรเงี้ยครับผมก็จะให้แบบ
อ่า
อาร์ แอนด์ ดี พี่อ่าเขาเรียก develop ต่อ
อ่า
แล้วก็เราอยากขยายสาขาด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าเออตัวนี้มี potential มากอะไรเงี้ย
อ่ากะวางไว้สักกี่สาขาคะ
ใช่ครับผม โอ้ยก็อยากได้เยอะๆเลย
ทั่วโลกอาจจะพัน
โอ้โห
โอ้ยเว้ย
ไม่ใช่แค่ในประเทศด้วยนะ
ไม่ใช่แค่ในประเทศนะทั่วโลกเลยนะ
หวังว่าหวังว่าแล้วกัน
กิน glitter เยอะเท่านี้
เออหวังว่านะคะ
หวังว่า
หวังว่าหวังว่า
มันเป็นธุรกิจยังไงช่วยช่วยในการลงทุนมาไปสร้างเรือนหอเรา
อ๋อแน่นอนแน่นอนก็ต้องบอกว่าตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็น
โอ้ย
partner ของทั้ง We Are Young ด้วยครับที่เข้ามาร่วม
ใช่ร่วมทำกัน
ทุนกับตัว W s o m a c h a ด้วยก็จะเป็น
อ่า
เป็นธุรกิจที่ขนานไปด้วยกันครับ
อ่าก็คือเก็บเงินเนาะช่วงนี้
เก็บเงินเก็บ
ใช่ครับใช่
อ่
เงิน
ครับ
าช่วยกันเก็บเงินเพราะว่าต้องใช้เงินเยอะ
ตกลงตกลงสร้างบ้านก่อนหรือว่า
สร้างบ้านก่อนหรือว่ายังไงดีเออเออ
แต่งงานก่อน
กดดันแล้ว
เออ
อยากสร้างบ้านก่อนอยากสร้างบ้านก่อนผมกำลังทำแบบบ้านอยู่ที่บอกทุกคนว่ามีแค่ที่จอดรถกับฟิตเนสตอนนี้ยังมีแค่นั้น
ยังไม่มีอะไร
ใช่ตัวบ้านกำลัง
ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม
อันนี้จริงๆนะ <laughs> อันนี้พูดจริง
กำลังเร่งมาครับกำลังเคลียร์งานเพื่อเอาเวลากลับมาทำแบบอยู่ครับผม
อ่า
ๆครับแต่วันนี้ประทับใจมากเลยอ่ะประทับใจแฟนๆ <laughs> แต่งตัวสี Pantone มาก
เขียวชมพูกันหมดเลยครับ
แต่งสีน่ารักมากเลยอ่ะ
ชมพูมา
เขียวชมพูเป็นเขียวชมพู
จริงพออยู่ด้วยกันแล้วน่ารักจัง
เออ
ครับ
จริงจริงๆเราคืออัปเดตหน่อยแล้วกันเนาะตอนนี้เรือนหอที่ว่าก็คือยังได้แค่นั้นอยู่
เมื่อกี้ไง
ยังไม่มีเวลากลับมาทำแบบต่อครับผม
มีมีฟิตเนสกับอะไรนะ
ฟิตเนสกับที่จอดรถ
กับลานจอดรถ
อ่า
ไม่แต่มีเป้าหมายเพราะเราเรียนสถาปัตย์มาเราก็มีความฝันอยากออกแบบบ้านตัวเอง
เออ
ฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งความฝันเราต้องออกแบบเอง
เออ
เอออะไรอย่างนี้แต่
แต่ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่
แต่ไม่รู้เสร็จเมื่อไหร่ก็ปล่อยไป
เออ
แต่แต่ปัจจุบันถามตลอดเลยนะว่าจ้างคนอื่นดีไหม
ครับผม
<laughs> นี่บอก
เริ่ม save แบบบริษัทแล้วอยู่ใน Facebook
นี่บอกก็ทำทำเองไปเถอะ
เออ
ยังไงเรามีเร่งเขาไหมหรือยัง
เปล่าจะได้ถูกกว่าไม่ต้อง <laughs> แซวแซว
เออได้ได้เร่งกันเองไหมคะหรือว่าไม่เร่ง
ทำไมก็ชิวๆครับก็
ไม่เร่งเลยนี่ไม่เร่งผมเลย
ไม่เร่งเลย
ต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างก็ธุระเยอะแล้วกัน
อ่า
ก็เลยไม่ได้มีเวลาไปเร่งอะไรเท่าไหร่
เพราะว่ามันเป็นสองที่ด้วยถูกไหม
ใช่
อ่ามีฝั่งของตุลแล้วก็ฝั่งของพี่มิวเนาะ
ใช่
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
ซึ่งฝั่งของคุณก็คือยังได้แค่นั้นฝั่งของพี่มิวเหรอคะ
โอ้โหผมผมยิ่งกว่าอีกตอนนี้เป็นป่ารกร้างอยู่ <laughs> เป็นป่ารกร้างอยู่
เอาทีละฝั่งเอาทีละ
เอา
หลัง
ฝั่งก่อน
ทีละฝั่งก่อน
บ้าน
ทีละฝั่งก่อนทีละ
ที่จะฟังก่อนดีกว่า
อ่าแต่ว่ามีวางแผนไหมคะว่ามันต้องเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไง
ฝั่งก่อน จริงๆก็อยากเริ่มลงเสาเข็มปลายปีครับ
อ่า
ลงเสาเข็มปลายปีปลายปีนี้ปลายปีนี้
ปลายปลายปีนี้ แล้วก็เสร็จปลายปีหน้า
แล้วก็หนึ่งปีเสร็จไหมอ่ะ
ไม่รู้
ถ้าช่วยช่างเขาเทปูนอะไรเงี้ยอาจจะได้อยู่
หวังว่าหวังว่า
ไปฉาบฝ้า
หวังว่า
ใช่
อ่า
ความอ่ะความช้าเร็วของแบบเรือนหอนี่มีผลต่อแบบวันแต่งอะไรอย่างเงี้ยไหม
คิดว่าก็คือคือคือประเด็นครับเรื่องวันแต่งงานอะหลักๆไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่เราหรอก
เออเออ
ไม่ได้อยู่ที่ใครเลย
เออ
อยู่ที่หมอดู จริง
เหรอ
อันนี้เรื่องจริงหรือ
ๆหมอดูจิ้มวันมาจบ
เออ
เออ
แล้วหมอดูจิ้มหรือยังคะ
ยังไม่ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ถามก็รู้สึกว่ายังไม่ได้รีบเท่าไหร่ครับ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ถาม
เออเอาจริงๆคือจะเน้นเรื่องเลิกสะดวกหรือว่าเน้นเลิกหมอดู
เอาเน้นทั้งสองอย่างด้วยกันละกันความพร้อมด้วยแล้วก็หมอดูเลือกวันที่ดี
แต่อยากเน้นอากาศดีอ่ะอยากเน้นแบบช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยครับผม
นี่ต้องเป็นปลายปี
หรอ
คิดว่าปลายปีจะได้อยากจัดแบบ outdoor ส่วนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าก็ปลายปีหน้า
เป็นแบบน่ารักน่ารัก ครับ
ปลายปีหน้าโดยประมาณ
หวังว่าหวังว่า
ครับ
หวังว่
ละกัน
หวังว่าถ้าทัน
า เพราะว่าหมอดูอาจจะยังคิวไม่ว่าง หรือว่าหมอตัวเอง
ไม่เราเรา
จริง
เรานั่นแหละ
เราเนี่ยแหละคือไม่ว่าง
เราก่อน
งานเยอะมากเลยไม่รู้จะไปแต่งตอนไหน
เออ
ยังไงมีมีแผนเปิดธุรกิจอะไรร่วมกันอีกบ้างหรือว่า
เออ
คิดว่าตอนนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าครับ
ประมาณนี้
ก็เดี๋ยวไปค่อยๆ develop เลย
ใช่ตอนนี้เอาจริงที่ถือกันอยู่ก็มีกันคนละสี่ตัวห้าตัวแล้วเรารู้สึกใช่ครับใช่ก็เลยรู้สึกว่าอยากแบบทำตัวที่มีอยู่อ่ะให้ให้แบบยั่งยืนก่อนให้แบบเอ่อสามารถแบบคงตัวแล้วก็พัฒนาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำงานกันเยอะมากเลยอะ
เยอะผมงงมากทำงานเหมือนเป็นหนี้
ครับ
เออทำงานทำงานเหมือนเป็นหนี้ทำงานแบบกะว่าจะสร้างบ้านให้เสร็จเร็วๆไงเลยรีบทำงาน
<laughs> ทำงานแบบ ก็กำลังคิดว่าวัยสามสิบต้นๆยังมีแรงลงแรงให้ให้หมดแบบทำให้เต็มที่ทำให้ทำแบบทุ่มตัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าให้นับใครบ้างงานกว่ากัน
อะไรนะครับ
ใครบ้างงานกว่า
ใครบ้างงานกว่ากัน
ใครบ้างงานกว่ากันเหรอเอาตอบไม่ยากเท่าไหร่หรอก
เออ
<laughs>
จริงๆก็ผมก็มีแต่ต่างคนต่างบ้างานเอาจริงครับ
จริงอ่ะก็ได้
อืมต่างคนต่างแบบต้องตอบไลน์ตลอดเวลาต้องคุม
<laughs>
production ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
อืม
มันบ้าบ้าแบบบ้าแบบคนละแบบไหมหรือแบบบ้าแบบยังไงกัน
คือตุนว่าเวลาพี่มิวเขาทำงานเขาจะแบบ dig deep เขาจะโฟกัสแบบลึกมากอะไรอย่างเงี้ยของแต่ของผมอะมันจะเหมือนแบบเรามีหลายธุรกิจแล้วมันต้องตอบ active ในทุกๆวันเราก็จะสลับกันตอบเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีก็มันอย่างเงี้ยมันเป็นแนวกว้างของพี่มิวเขาแบบเชิงลึกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อแล้วสลับสลับกันดูแลกันยังไงเวลาทำงานเยอะๆอย่างเงี้ย
หมายคือหมายถึงอะไรครับ
สลับกันดูแลกันยังไงเติมหวานอะไรอย่างเงี้ยเติมหวานด้วยมัทฉะ
อ๋อก็ทุกวันนั่นแหละ ทุกวันสามารถสร้างความหวานได้อยู่แล้วครับ
เออ
<laughs>
มันยังไง มันสร้างยังไงแบบว่าเติมเล็กเติมน้อยอะไรดูแลใส่ใจ detail ยังไง
ก็เรื่องการใส่ใจเนอะเรื่องการใส่ใจเรื่องการแบบ
อืม
ถามถามตอบเขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ก็แบบเหมือนอัปเดตตลอดว่าทำอะไรอยู่ครับแบบเหนื่อยไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
เออทานอะไรหรือยังครับอะไรเงี้ย
เออ
กินโปรตีนหรือยัง
กินโปรตีนหรือยัง
กินโปรตีนแล้วยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวตัวผอม
กินโปรตีนหรือยัง
เออ ก็คือเป็นเป็นแบบ detail เล็กๆน้อยๆเนาะ
เฮ้ยน้องร่วง
อ๋อ ใครใส่ใจมากกว่ากัน
คิดว่าพอๆกันเนี่ยแหละ
พอๆกันพอๆกันเป็น
ก็
balance ที่พอดีมาก
ซัพ support ซึ่งกันและกัน
อืม
อืมโอเคก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เออเป็นแบบเศรษฐีพันล้าน
พี่พี่นักข่าวคือเบ้ปากใส่ <laughs> ปากปากคว่ำ ปากคว่ำ <laughs> เรามาเติมความหวานที่ นี่ฮะ
แนะนำ เมนูไปหรือยังแนะนำเมนูไปแล้วใช่ไหมครับ
Love You So Matcha แนะนำไปแล้ว
คนโสดต้องกินแบบมัทฉะยังไงให้อร่อยเหรอคะ
เออ
คนโสดเนี่ยก็อาจจะต้องกิน ไม่ได้มองไม่ได้ มองทั่วๆไม่ได้มองใครเป็นพิเศษเลย
มันเหมือนสัมภาษณ์หมู่มวลไง
เออสัมภาษณ์หมู่มวล
ไม่ได้มองใครเป็นพิเศษคนโสดก็อาจจะต้องแบบเป็นเมนูหวานน้อยหน่อยอ่าไม่จะได้จะได้ดูแลหุ่นไงเออเพราะว่า
อ่ะแล้วถ้าคนไม่โสดอ่ะ
คนไม่โสดให้แฟนเลือกให้ละกัน
เปปากแล้วตอนเนี้ย
จริง ต้องบอกว่าก็คือหลายๆเมนูสามารถปรับระดับความหวานได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากแบบเอ้ยเติมความหวานด้วยตัว เมนูหรือว่าเราจะอยากให้หุ่นดีเพื่อไปหาคน
เอาต้องหุ่นดีครับผม
เออ
เออ
เราตั้งเป้าให้ทำยอดขายได้ร้อยล้าน
สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
เดือนละแล้วกัน
พี่พี่ partner ให้สาธุด้วย
โอเคฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอฝาก
ครับ
Love You So Matcha ครับผมก็เปิดพร้อมกันทั้งสองสาขาเลยก็สาขาที่แกรมมี่แล้วก็ที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าครับผมก็เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นครับ
ครับผมก็เราเป็นชาเขียวนะครับที่เป็นเกรดพิธีนะครับผมนำเข้าจากซิซูโอกะแล้วก็พยายามทำราคาให้สามารถเข้าถึงได้แล้วก็อยากให้ลองชิมรสชาติเพราะว่าเรา develop กันมานานเหมือนกันแล้วก็เข้าเอ่ออยากให้เป็นชาเขียวในดวงใจสามารถกินได้ทุกวันทานได้ทุกวันเติมคาเฟอีนวันละนิดครับผม
ครับ
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณคร
ขอบพระคุณครั
บขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
เติมคาเฟอีน
เติมคาเฟอีนวันนี้
ตลอดเลย
อุ้ย
โอ้โห
เชียร์
ตาร้อนหมดแล้ว รบกวนฝั่งนี้ด้วยค่ะอันนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำตาลละเดี๋ยวน้ำตาล มิวตุลค่ะมองนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะ
อะไร จุ่มแก้ม
ตอนนี้มันเป็นเทรนด์ใหม่นะทุกคนต้องทำ
จุ่มแก้ม
เอาแก้มติดกัน
ยากจังเลย
ห้ามกินห้ามกินนะ จะบ้าอยู่ เขาล่อซื้อแล้วเนี่ยเราก็ทำตาม
เออเออบ้าจี้นะ
ปกปกติที่ทำที่บ้านไม่เคยทำให้ใครดูนะ
อร่อยไหมครับชิมกันยังฮะอร่อยไหมชิมแล้วฮะ
มีคนบอกยังไม่ได้ชิม
คาดหวานนะ
มีบอกยังไม่ได้ชิม
ดีแล้ว เอาแบบหวานน้อยฮะ
หวานน้อยขอบพระคุณครับ พี่พี่ชิมเมนูไหนกันยังครับชิมแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ยสีเสื้อน่ารักมากเลย
จริงสีเสื้อแต่ละคนคือปังมาก
ฝั่งนู้นเป็นนักข่าวกิตติมศักดิ์มาเพื่อ react
เราเพื่อ react
react สุดๆทำไมให้น้อง
ได้เลย